ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า เมื่อวานนี้ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนายธาริต เพ็งดิษฐ์ ได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนกระจายข่าวไปทั่วประเทศ เรื่องที่ ตั้งข้อหา ท่านอภิสิทธิ์และผม ว่าเป็นผู้สั่งการให้เจ้าที่ฆ่าคนตาย รายละเอียดในเนื้อหาสาระของการแถลงของนายธาริต เพ็งดิษฐ์นั้นทั้งท่านอภิสิทธิ์และผม ไม่ได้รับฟังด้วยตัวเอง เพราะว่าท่านอภิสิทธิ์ก็มีภารกิจที่ไปเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ ผมก็มีภารกิจอื่นที่ไปปฏิบัติ แต่ว่า ได้ รับทราบจากสื่อมวลชน จากพี่น้องประชาชนที่โทรศัพท์มาบอกเล่าให้ฟังด้วยความห่วงใย ว่า เขาประกาศที่จะ ออกหมายจับหรือออกหมายเรียกทำนองนั้นนะครับ แล้วก็เที่ยวถามหาอยู่ว่าท่านอภิสิทธิ์อยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ไหน ผมก็เลยเห็นว่า เอ่อเรามีความตั้งใจอยู่แล้ว ที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย เราคาดการอยู่แล้วครับว่า คงจะมีการตั้งข้อหา ท่านอภิสิทธิ์กับผมหลังจากที่ปิดสมัยประชุม เอาช่องว่างไม่กี่วันของช่วงเวลาที่ปิดสมัยประชุมเนี่ย มา ดำเนินคดีกับพวกเราทั้งสองคน ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาคาดหวังอยู่ได้แล้วว่า เขาต้องทำอย่างนี้แน่ๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาได้แถลงกันมาเป็นระยะระยะ นำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงแถลงก่อน ว่าจะดำเนินคดีกับเราสองคน แล้วคุณธาริตก็พูดมาหลายหนแล้ว เพราะฉะนั้น เพื่อ ไม่ให้เกิดความสับสนกับพี่น้องประชาชน เดี๋ยว ฝ่ายกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือฝ่ายรัฐบาล จะไปแอบอ้างว่าท่านอภิสิทธิ์กับผม หลบหนีหมาย ไม่ยอม รับหมาย ผมก็เลยได้ตัดสินใจโทรศัพท์ ไปหา นายธาริต เพ็งดิษฐ์ คือนายธาริต เพ็งดิษฐ์นี่เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานอยู่ในสหช ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร่วมกับผมเป็นกรรมการคนหนึ่งของสหช เพราะฉะนั้นก็มีเบอร์โทรศัพท์ ของแต่ละคนที่เป็นกรรมการ นะแลกกันไว้เพื่อสะดวกในการทำงานในยุคนั้น ผมก็ไปเปิดสมุดบันทึกดูก็พบว่านายธาริตเพ็งดิตหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ นี่เป็นเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ เนี่ยผมก็เลยโทรไปตามหมายเลขนี้ นะครับซึ่งไม่เคยติดต่อกับคุณธาริตมาก่อนเลยตั้งแต่ผมออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ผมก็โทรไปบอกว่าคุณธาริต คุณได้ออกแถลงข่าวว่าจะออกหมายเรียกท่านอภิสิทธิ์กับผม แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลูกน้องของคุณเที่ยวไล่ถามหาว่าจะไปยื่นหมายที่ไหน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของคุณไปบอกกับคนต่างๆที่รับโทรศัพท์ว่าต้องการยื่นหมายด้วยตัวเองแล้วให้ท่านอภิสิทธิ์กับผมต้องเซ็นรับหมาย นะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันผมให้ความร่วมมือ กับ คุณธาริตกับกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่าผมเป็นคนดีต้องการปฏิบัติตามกฎหมาย คุณ มายื่นหมายที่พรรคประชาธิปัตย์ก็แล้วกันวันนี้แปดโมงครึ่ง เนี่ยผมพูดด้วยตัวเองนะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้คุณธาริตไม่มา ให้ พนักงานชั้นผู้น้อยร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุล มาคนเดียวน่าสงสาร เดินกระย่องกระแย่งขึ้นมาแล้วก็เอาหมายมาให้ท่านอภิสิทธิ์กับผม ที่แถลงข่าวประกาศเป็นคดีใหญ่โต ผมนึกว่าวันนี้คุณธาริตจะมาแถลงเองก็จะมายื่นหมายเองก็ ก็ไม่มา แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมขอบคุณคุณธาริต ที่ไม่ได้ออกข่าวว่าพวกผมหลบหนีไม่รับหมายแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่มายื่นหมายกับผม กับประการที่สองผมขอบคุณคุณธาริต ที่ผมเห็นว่าทำถูกต้องเป็นครั้งแรก ที่ได้แถลงเรื่องคดีนี้นะครับ คือคุณธาริตได้แถลงว่าจะไม่ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย จะเอาเจ้าหน้าที่เหล่านั้นกันไว้เป็นพยาน มุ่งที่จะดำเนินคดีกับท่านอภิสิทธิ์กับผมในฐานะว่าเป็นผู้สั่งการอะไรอย่างที่เขาว่าเนี่ย ที่ผมต้องขอบคุณก็คือว่าคุณธาริตและเจ้าหน้าที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เนี่ยได้สร้างความทุกข์ยาก ทุกข์ใจให้กับครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยคลี่คลายสถานการณ์ในช่วงปี ห้าสอง ห้าสาม เพราะว่า ได้แสดงอาการ เหมือนกับข่มขู่ครับเรียกเข้าไปสอบ แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ให้การปรักปรำผมสองคนนี่ก็จะดำเนินคดีกับเขาหมดทุกคนอะไรต่างๆทำนองนั้นนะฮะ ซึ่ง พวกเราต้องเข้าใจนะครับว่า ตำรวจทหารที่มาทำหน้าที่เหล่านั้นก็มีครอบครัวลูกเมียทั้งนั้นแหละ ไอ้การที่จะต้องตกเป็นผู้ต้องหาสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อย เป็นความทุกข์ แล้วก็ทุกข์มาเป็นปีแล้วที่กรมสอบสวนคดีพิเศษพยายามทำเรื่องนี้ การที่คุณธาริศเพ็งดิษฐ์แถลงเมื่อวานชัดเจนว่า จะไม่ดำเนินคดีกับเจ้าที่เหล่านั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกขอบคุณ นี่ด้วยความจริงใจนะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอร้องว่าอย่าได้สร้างความทุกข์ยากลำบากใจให้กับเจ้าหน้าที่เหล่านั้นอีกเลย เรื่องนี้ ตั้งใจจะทำให้เป็นเรื่องการเมืองก็มุ่งเป้ามาที่นายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพสองคนดีแล้ว ผมสองคนก็จะไปมอบตัว รับทราบข้อหาและจะต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมต่อไป เจตนาที่จะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างนี้จึงทำให้ผมโทรศัพท์ไปหานายธาริศเพ็งดิษฐ์เมื่อวานแล้วนัดให้มายื่นหมายที่นี่ในวันนี้ครับเติมเล็กน้อยนะครับ อันที่จริงเนี่ย ท่านอภิสิทธิ์และผมเนี่ยถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษเชิญไปสอบสวนมาแล้ว แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงทั้งคืนก็สอบมาแล้ว ตำรวจก็สอบเรามาหลายรอบแล้วในคดีเดียวกันนี้นะครับ และในการไปให้ปากคำกับตำรวจก็ดีกับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดี ผมได้ ให้ปากคำด้วยปากเปล่า และทำบันทึกคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมทั้งส่งสำเนา คำสั่งที่สอช ได้สั่งการต่อเจ้าหน้าที่ ในระหว่างการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายการก่อการจราจรในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ทุกคำสั่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้ว ผมได้ยืนยันต่อพนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษว่าทุกคำสั่งผมเป็นผู้ลงนามแต่ผู้เดียว ท่านอภิสิทธิ์ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในการออกคำสั่ง เพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านแต่งตั้งให้ผมเป็นผอ.สอช.มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ควรจะไปดึงท่านอภิสิทธิ์ให้มาต้องกลายเป็นผู้ต้องหาร่วมกับผม แต่ว่า มีพี่น้องประชาชนมีสื่อมวลชนหลายรายได้ให้ความคิดกับผมว่า ลำพังนายสุเทพเทือกสุบรรณคนเดียวเป็นผู้ต้องหาเนี่ย ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาไปข่มขู่ต่อรองกับประชาชนทั้งประเทศ ที่ได้แสดงอาการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับกฎหมายล้างผิดให้กับคนโกงให้กับคนที่ทำร้ายบ้านเมืองคนเผาบ้านเผาเมืองคนฆ่าประชาชนคนฆ่าเจ้าหน้าที่ จึงต้องลากเอานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นจำเลยมาเป็นผู้ต้องหาร่วมกับกับผมด้วย ผม ต้องขอเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้พูดกับผมตั้งแต่ต้นเหมือนกับที่เรียนกับท่านทั้งหลายเมื่อสักครู่ว่า ถ้าจะเอาเรื่องนี้มาเป็นข้อต่อรอง บีบบังคับเราสองคน ให้เห็นชอบเห็นดีเห็นงามกับกฎหมายล้างความผิดที่เขาตั้งชื่อเซโก้ว่ากฎหมายปรองดองเนี่ยเราไม่ยอม ยอมติดคุกซะดีกว่า ยอมติดคุกดีกว่าที่จะเห็นคนเหล่านี้อาศัยเสียงข้างมากมากดขี่ข่มเหงน้ำใจคนไทยแล้วทำลายระบบนิติรัฐทำลายระบบนิติธรรม เพราะงั้นผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าแม้ข้อกล่าวหานี้ข้อหานี้โทษสูงสุดคือประหารชีวิต ถ้าพวกผมแพ้คดียินดีที่จะรับโทษทัณฑ์ ไม่ยอมให้บ้านเมืองเสียหายเป็นอันขาดครับอย่ามาเสียเวลาต่อรองกับพวกผมเลยไม่ยอมเด็ดขาดและจะสู้ให้ถึงที่สุดเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ
แจ้งข้อกล่าวหาว่า คนเดียวท่านก็จะต้องยอมรับแต่เพียงคนเดียวใช่ไหมคะ
เขาแจ้งทั้งคู่อยู่แล้ว
ผมเรียนเขาแล้วว่าผมเซ็นคำสั่งคนเดียวเพราะว่า คุณธาริศ อ้างเมื่อวานในค่อยแถลงว่าที่ต้องดำเนินคดีเนี่ยเพราะว่ามีคำสั่ง ให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติและทำให้คนตาย คนลงนามในคำสั่งคือผม แต่อย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามันไม่พอที่จะต่อรองไงครับต้องเอานายอภิสิทธิ์มาเป็นผู้ต้องหาร่วมเป็นจำเลยร่วมถึงจะได้ทำให้คนทั้งประเทศเขาตกใจว่าไม่งั้นเดี๋ยวติดคุกกันหมดต้องช่วยอภิสิทธิ์ยอมก็เถอะกฎหมายปรองดองกราบเรียนพี่น้องครับไม่ต้องยอมครับ ช่วยพวกผมอย่างเก่งก็ส่งเข้าหอกันแล้วกัน